วันนี้เรามาฉีดยา ไล่แมลง ฉีดยาไล่แมลง เราต้องฉีดใต้ใบ คนที่ได้รับคือ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่า มดที่คาบเพลี้ยมา และเพลี้ยที่ เกาะติดที่เหนียวมาก ที่เหนียวมาก หายไปเกือบหมด เพราะใช้ ยาไล่แมลง เต็มมากเต็มนี้เต็มมาก ซึ่ง คุณภาพถูกมาก แต่ใช้ได้ดีมาก คืออะไรนั้น คืออะไรนั้น ต้องลองใช้กันดู มันคือ สบู่นกแก้ว สีเขียว ซึ่งเรามาละลายน้ำ ละลายน้ำแล้วเราก็ฉีด ฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไป คนที่ได้คือ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าเพลี้ยจะ ไม่ค่อยมีในการฉีดวันแรก แล้ววันนี้เป็นการฉีดวันที่สอง หายเกือบหมด ไม่น่าเชื่อเลย สบู่นกแก้ว สีเขียวเท่านั้น แต่สีอื่นเรายังไม่ได้ลองนะ เอาแต่สีเขียว ฟังเข้ามาอีกที สบู่นกแก้ว สีเขียว เอามาละลายน้ำ แล้วก็มาฉีดไล่แมลงได้เลย ลองทดลองดูกันนะจ๊ะ แบบอันนี้เหนียวมาก เอาอะไรมาไล่ก็ไม่ไป น้ำส้มควันไม้ก็ไม่ไป แบบธรรมชาติ น้ำส้มควันไม้ก็ไม่ไป ไอ้ที่แบบไล่แมลงธรรมชาติก็ไม่ไป อันนี้เจอน้ำสบู่ น้ำสบู่นกแก้วเข้าไป ก็ต้องยอมถอย ใช้ได้ดีจริงๆ ทดลองกันดู สบู่นกแก้ว สีเขียว